ค่ะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการชวนปลูกบวบงูค่ะ บวบงูปลูกเพื่อกินหรือปลูกเพื่อนำไปขาย แล้วเพื่อนๆปลูกทีไรก็ไม่ขึ้น ปลูกทีไรก็ไม่งาม ปลูกทีไรก็ไม่ได้กินลูก ติดตามชมในคลิปนี้และเรียนการปลูกไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของอิ๋วชวนปลูกทุกท่านนะคะ ทุกท่านที่รักการปลูกมาทางนี้ค่ะ แดดร่มลมตกแล้วมาช่วยกันปลูกบวบงูหน่อย วันนี้อิ๋วเข้าสวน ตั้งใจมาลงเต็มที่เลยเพราะว่าพ่อกับสามีได้ทำค้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค้างทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ค้างบวบงูแต่ว่า ทำง่ายแต่ว่าทำถาวรนะคะ เนื่องจากว่าใช้ไม้ไผ่ที่แบบแก่จัดแล้ว เป็นไม้ไผ่จากสวนเราเองค่ะ ทำขึ้นแบบง่ายๆเลยค่ะ เป็นตาริมทางเดิน ข้างบ่อนะคะ สามีเดินสปริงเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พื้นที่ตรงนี้เป็นดินที่ไม่เหมาะกับการปลูกเอาซะเลย เนื่องจากว่าปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะ เนื่องจากว่าพอหน้าแล้งเนี่ย เอ่อ รดน้ำไม่พอ น้ำจะไม่ซึมลงข้างล่างเลย เนื่องจากว่าเป็นดินแข็งเหนียว เป็นดินก้นบ่อนะคะ ขุดจากบ่อข้างๆเนี่ยค่ะ ขึ้นมา เนื้อดินจะเป็นขาวๆแข็งๆ เหนียวเหนียวหนืดๆนะคะ ถ้าไม่มีความชื้น ถ้าไม่รดน้ำก่อน เสียมคมๆยังขุดไม่ลงนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ อิ๋วจะพามาพิชิตกันค่ะ ว่าเราจะทำยังไง เราจะทำยังไง เราถึงจะปลูกขึ้น เพื่อนๆ ถ้ามีปัญหาแบบอิ๋วเนี่ยมาดู ดู ดูการทำนะคะ มาดูไปพร้อมๆกัน พอดีว่าเราปลูกฝั่งโน้นได้สำเร็จแล้วนะคะ เหลือฝั่งนี้อิ๋วเลยว่า เอ้ย เพื่อนๆ น่าจะมีคนมีปัญหาเหมือนกันมั่งละนา ก็เลยจะเอามาแชร์ประสบการณ์ฝากกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นเป็นกองๆไหมคะ คืออิ๋วทำไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกไว้แล้วขึ้นเป็นตามเสานะคะ ทั้งหมดสิบเสาก็ใส่ทั้งหมดสิบหลุมเลยค่ะ ที่เห็นใบไผ่ที่ขาวๆตามข้างข้าง ข้างเสาอะค่ะ คืออิ๋วปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้อิ๋วก็เหลือไว้ เพื่อจะสาธิตให้เพื่อนๆดูอยู่หลุมหนึ่งนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ หล่อน้ำก่อนนะคะ เนื่องจากว่าดินเราแข็งเนาะ หล่อน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็ใช้จอบขุด ขุดให้ลึกเลยค่ะ ตามความสามารถเลยนะคะ ขุดให้ลึกกว้างๆเลย แล้วทีนี้เราก็จะทำคลังอาหารให้เขานะคะ เนื่องจากว่าดินทั้งเหนียวทั้งแข็งนะคะ แทบจะไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยนะคะ อันนี้ เป็นดินก้นบ่อนะคะ เนี่ย ปลูกพริกปีที่แล้วเนี่ย เออ พอออกลูกเต็มที่แล้ว เออยังไงอะเม็ดจะเหี่ยวแห้งลงไปเลยไม่ได้เก็บเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นับวันถอยหลัง นับวันถอยหลังเลย ตายลงตายลง เพื่อนๆจะสังเกตเห็นชะอมของอิ๋วนะคะน่ะ เหลืองอุ๋ยเลยค่ะบำรุงยังไงก็ได้อย่างนั้นนะเท่าเดิมอะค่ะ สภาพอย่างนั้นนะคะ พอปีนี้อิ๋วมาเดินระบบน้ำแล้วก็ขนปุ๋ย มาใส่มาฟื้นฟู เพื่อนๆจะเห็นสวนข้างหน้าลิบๆนู้นนะคะ ฝั่งนู้นคือทำสำเร็จแล้วนะคะ ฝั่งนู้นฟื้นฟูดินเรียบร้อยแล้ว สามารถปลูกพืชหลักเป็นมะพร้าวแล้วก็กล้วย แล้วก็พืชรองที่เก็บขายทุกวันก็เป็นกะเพรานะคะ ฝั่งโน้น เดี๋ยวคลิปหน้าอิ๋วจะพาชมใกล้ๆนะคะ คลิปนี้เอาเป็นปลูก ปลูกบวบงูกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ขุดหลุมให้กว้าง กว้างกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ พอดีว่า พอดีว่าหล่อน้ำได้เท่านี้นะคะอิ๋วได้ประมาณนี้ก็เลยเอาเอาเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกของอิ๋วนี่คือจะเอาผสมกับเศษฟางที่ วัวควายเหยียบย่ำอยู่ในคอกเนี่ยมาด้วยนะคะ เพื่อจะเอามาลองก้นหลุมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้ใบไม้แห้งได้ค่ะ นี่แล้วอิ๋วก็จะมีเศษ เอ่อ มีปุ๋ยปุ๋ยมาด้วย แล้วก็เศษฟางด้วยนะคะ นี่ใส่ลงไปให้เต็มอย่างนี้เลยค่ะ ตามเลยนะคะ นี่แล้วอิ๋วก็ ใช้ขี้เถ้า ขี้เถ้าอิ๋วก็ใช้เอ่อที่พ่ออิ๋ว เผาใบไม้อยู่แถวนั้นนะคะอิ๋วก็โกยมา ไม่ได้เอาในขี้เถ้าถ่านขี้เถ้าถ่านยายเอาไปปลูกไอ้มะเขือกับพริกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้อิ๋วไปหาโกยเอา นี่ อันนี้เพื่อ เอ่อปรับสภาพดินนะคะ เนื่องจากว่าในน้ำขี้เถ้าก็จะมีความเป็นด่างนะคะ แล้วก็จะมีสารตัวหนึ่ง ที่ พวก โรคแมลงทั้งหลายจะไม่ชอบนะคะอิ๋วจะโรยเพื่อให้เขาปรับปรับสภาพดินแล้วก็ ไล่ไล่มดไล่แมลงไปด้วยในตัวนะคะ อันนี้ให้เต็มหลุมเลยเนาะ นี่เอานี้ไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เต็มหน้าหลุม